ขอบคุณครับยัง ไม่เห็นขอบคุณครับเลย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันพ่อนะคะ เรามาเที่ยวที่เขื่อนลำนางรองสามารถเล่นน้ำได้นะคะ
ไหน
หนาวไหมหนาวไหม
นะ
หนาว
หนูก็เลยไม่เล่นนะ
หนาว
แม่กินอะไรครับ
ไอติม
ไอติม
ที่ไม่กิน
ไม่กินนะ มาดูบรรยากาศนะคะ นี่เรานั่งตรงกระท่อม
เพราะอันนี้ก็นั่งอย่างชิลเลยนะ
จิ้ม
นั่งชิ
ไม่กลัวตึงกลัว
จิ้มไหม
ลเป็นกระท่อมกลางน้ำ
ตกมากเลยนะ
ขนม ขนมหอมนั่นเลย
หมายเลข 18จอง 18
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
เฮ้ยทำไมน้องเอกเป็นแบบ
พี่ไม่กินจน
พี่ไม่
หมายเลข
ขอหนูเลยพี่
กินนะ
18 ใหม่
ไม่ กินจนตายเป็นขอหนู
กินจนกลายเป็นของหนู
อ้าว กลาย
หมายเลข
กิน
เป็นของ
18
ยังไง
หนู
เราจอง 18
จนกลายเป็นของหนู
แค่ดูบรรยากาศนะคะ สวยมากเลยค่ะ ว่างๆก็มาเที่ยวกันนะคะ วันนี้คนเยอะนะคะ วันหยุด บรรยากาศดีไหมครับ
และต้องมีคนเย็นน้ำอยู่ตอนนี้ด้วยมันยึดมาก
น้ำใสและปลาปู
ตัวเราจะเย็นได้ครับ
อืม ครับ
เอาก็มันมีซูชีพอยู่ ถ้าจะเล่น ถ้าถึงเวลาเล่นเดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูนะคะ
นะคะน้ำมาแล้วนะคะ น้ำมาก่อน
ดีๆมั่นใจแหกระโยกกระโยงแห
นี่ก็ข้าวที่เราสั่ง
เดินดีๆนั่ง
ไงคะมานี่สนุกไหม
สนุกค่ะ
ชอบไหม
เพื่อนๆลองมองไปสุดทางตรงนั้นสิคะมันจะเห็นกำแพงค่ะ สุดทาง
โอ้มีภูเขาด้วย
กำแพงแล้วก็ภูเขานะคะ
โอ้มีเด็กเล่นน้ำด้วยตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
ปวดขาวแบบนั้นมันจะมีจระเข้อยู่ด้วย
จระเข้เหรอ
ใช่
อุ้ย เฮ้ยกลัวจระเข้มันกัดมือจัง
ไหน
ว้า ดูคนดูรถคนสิคะเยอะเยอะ
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ขอ บอก
เห็นไหมเยอะแยะเลย
เฮ้ยจิน
จริงอะไรหนูดูอะไร
ปูไง
เห็นอะไร
เห็นปู
ปู
มีปูด้วยเหรอ
ไหนมีอะไรอีก
ดูจะแมงมุม
พอเจอต้นไม้ที่เกิดอยู่ในน้ำด้วยดูสินั่นน่ะ
เฮ้ยเกิดได้ไงอ่ะ
เกิดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ หรือว่าต้นไม้แห่งต้นไม้น้ำบรรยากาศเด็กเต็มหมดเลย
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อยเราไงเรายังไม่ทันได้กินเลย แล้วทุกคนนะคะ มุมมองสวยมากค่ะ
ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
ถ้ามีอาหารมาเร็วๆเนี้ยก็คงจะดีค่ะ เพราะว่าไปปุ๊บส่งปั๊บค่ะ แต่ไม่รู้นะคะว่าจะใช่ของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ก็
นี่นะคะยำน่ากินมากเลยค่ะ
หิว หิว หิวหิวหิว หิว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 
ดูนี่ของใคร
ของแม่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 
ไม่อายท่วมยับท่วมเมตตา
น่าจะเป็นของเด็กนะคะ ค่ะ นี่ไงของเด็กมาแล้ว
ของผู้ใหญ่เห็นไหม
ของเด็กมาแล้วค่ะ
เห็นไหมของผู้ใหญ่
ขอบคุณครับ
ครับ เห็นไหม
มาแล้วค่ะ ของเด็กเอากินเลยลูก
เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นของผู้ใหญ่
พิษ อันนี้อะไรแม่
ช้อนครับ
ซอส แม่นี้พิษ
แล้วข้าวล่ะ
เอาไป
ปลาทอดสมุนไพรค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ
เอาไป
อาหารขึ้นชื่อนะคะ
หนูไม่เธอ ตอนที่บ้านหนูเห็นปลาไป
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะเด็ก
อร่อย
ๆ อร่อยไหมคะน้ำทิพย์
ยัมมี่
ยัมมี่
หนูขอกินหนมเลยได้ไหมอ่ะ
กินเลยลูก ตามสบาย
วัชพืชน้อย
หนูต้องขอติดหนุ่มเยอะได้ไหม
น้ำเย็นมากเลยค่ะ
ฟังว่างดีมาก
น้ำเย็นมากเลย
ไม่ต้องกลัว
โอ้ย ขาเล็ก ขาเล็ก โอ้ย <laughs> น้ำเอกไม่กระเด็น กระเด็นเยอะเลยลูก
ค่ะ พอแล้ว
ชอบไหมครับ
จ้า สวยจ้า
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แต่ใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ
จะไปต้องกิน
นั่งตกอยู่นานจนฉันละเบื่อ ปลาไม่กินเหยื่อน่าแปลกใจจริง โอ้ยน้ำกว้างมากเลย
ว้าว
โอ้
พ่อแอบถ่ายเรา
ยอดเลย
แขนหนาวด้วยแต่น้ำตอนนี้อุ่นนะแม่
อุ่นไหม
แม่แล้วเราอยากไปตอนนี้มันอุ่น
อื ม
ถ้าอยากมีตัวนี้ตัวหนาวต้องให้ขับไป จะอุ่นแม่
มันจะเย็นเย็น
ไหนคะ
ดู แม่หรือว่าจะเป็นวันตมได้นะแม่
ไหนวาดรูปวงกลม
นี่หัวใจต้นบนตม
เก่งมากเลย
แม่
ครับ
ดูนะ แม่เสียงแบบนี้
มีคนหนึ่งกินอย่างเดียว
ใช่ มีกลิ่นด้วย มีแต่
มีใครมากินด้วยไหมอ่ะ
โอ้ยมีเรือด้วย โอ้ยมีเรือด้วยนะเห็นไหม
ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้
เฮ้ยเราจะไปป่าไซเย็นได้แล้ว
มีเรือด้วยค่ะนู่นไกลๆเรือเขาไปไหนกันนะ
แต่เขาไม่ได้มารับเรานะ
ไปกับไทย
เรือไปไหนกันนะ มีเรือหนึ่งลำอยู่ตรงนู้นไกลๆนะ
ได้อ่ะ
ไปไปก้าวไป เดินไป เดินไปคานไปก็ได้เดินไป ไปดิเดินไปดิ
ไม่อยากดันหนู
ไม่ได้ดัน
ไหลไป ตามมาจะพ่อ
เดินท้องเลย มองไปข้างหน้าอย่ามองที่ข้างล่างมอง
เป็นพี่นะ เป็นเจ้าค่ะ เท่าไร โอ้ แต่ว่าจะบอกว่าเธอพูดได้ไหมจะได้ไหมจะหันเธอต้องพอไหมบอกจะมันต้องดู เธอมานะ มันช่วยใช้ป่า เอา
มาเที่ยวเขื่อนลำนางรองค่ะ บ๊ายบาย
สายหัว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามค่ะ
ฉันยืนกับสายหัว